สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมนะครับ เป็นแม่วันทองนะครับลูก เอส เค ห้าสามหกนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่อง เมื่อตอนนะครับ เมื่อตอน ตรวจท้องวัวสามเดือนนะครับ ตรวจท้องวัวสามเดือนนะครับ หมอตรวจท้องนะครับ บอกว่าท้อง หมดลูกอยู่ ด้านซ้ายจะเป็นตัวผู้จริงหรือไม่นะครับ จริงหรือไม่ก็นี่ก็ จะคลอดแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับ ไม่ อีกไม่กี่วันนะครับ นี่ก็สองร้อย เก้าสิบสองวันแล้วนะครับนี่ คอยดูครับว่าจะจริงหรือไม่ครับ เวลาเราตรวจเวลาหมอตรวจท้องนี่ มดลูกอยู่ด้านซ้ายจะเป็นตัวผู้ครับ ด้านขวาจะเป็นตัวเมียนะครับ เป็นการสันนิษฐานที่ การพยากรณ์นะครับ การพยากรณ์ของหมอนะครับ การพยากรณ์ของหมอ นี่แหละครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจริงหรือไม่ครับแต่จะเป็นเพศผู้นะครับ เป็นการพยากรณ์นะครับ การพยากรณ์นี่ ก็เริ่มจะตุยๆแล้วนะครับนี่ก็มาลุ้นกันนะครับ เป็นโลก เอส เค ห้าสามหกนะครับ JK หนึ่งศูนย์ห้า ก็เป็นลูกของ ทูบดอทูบดอก็เป็นลูกของวินนะครับ ไปดูกันว่าแม่วันทองจะจ่ายลูกออกมา ดีแค่ไหนนะครับ เป็นวัวเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่ได้ตีแบนตีอะไรนะครับ ดู นอนแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ